อืมแค่นี้อร่อย มันสวยนะคะ มี welcome drink ด้วยค่ะ ลองชิมนะอะไร
น้ำเปล่า
ส้ม
น้ำส้ม
ลงขนม
อ่ะเดี๋ยวเรามีเรามีไกด์ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวก่อนชื่อโรงแรมก่อน
โรงแรมชื่อแอดพิงนครเชียงใหม่
แอดพิงนคร ห้วยแก้วอ่า
นี่ welcome drink ค่ะ
อันนี้ welcome welcome snack
snack snack นะคะ snack ค่ะ
อ่า
เต็มเลยเลิศ
อ่าใครจะหยิบโหลไหนก็จกเอาได้เลยนะฮะ
แนะนำอันนี้อร่อยมากทำไมแนะนำอันนี้
กำลังชิมอันนี้ต่อไป
อันนี้ก็
อ่า
โรงแรมโรงแรมสวยเนาะโรงแรมน่ารักบรรยากาศดี
โอเคไหม อ่าไม่แพงด้วยแล้วก็ใช้ใช้สิทธิ์อะไรนะ
หอม หอมหอม
ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกันได้
มันคือขนมอะไรเที่ยวด้วยกันได้ค่ะ
นะคะนี่นะคะ
เที่ยวด้วยกัน
ก็ถ่ายไปเลยค่ะน้องสวย สวยค่ะสวยไม่ต้อง
เรามีถ้วยไหมพี่ใส่ถุงนี่ไงถ้วยจาน
พี่บ้านจ้าเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรครับ โรงแรมอะไร
เขาพิงกัน
โรงแรมอะไรนะ
พิงนคร
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ห้องพักชั้นสามนะครับ โรงแรมแอดพิงนคร แอดปิงนครนะคะห้วยแก้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าห้องเป็นยังไง ห้องสวยตกแต่งสวย เป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่แต่ว่าแต่งสวย อันนี้ห้องแรกของเราก็คือสามศูนย์สี่ มีสามศูนย์สาม
ดูดูห้องเอกก่อนดูห้องเอกก่อน
แล้วเดี๋ยวเราไปดูสามศูนย์ห้าก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องเป็นยังไงนะจ๊ะ
ห้องนี้ก็จะแบบ
อ่า ห้องแรก
นี่ห้องนี้เป็นห้อง Grand Superior นะคะ ที่แบบตกแต่งวอลเปเปอร์ผนัง
เฮ้ยสวยเนาะ
มีเก้าอี้หลุยให้นั่งด้วยนะคะ
แล้วก็มีระเบียงให้ทอดหายใจนะคะน้องมีพี่แม็กเป็นนางแบบอยู่อ่าก็จะเป็นเตียง
มีระเบียง
twin เนาะ ห้องแต่งสวยดี วอลเปเปอร์สวยนะ ห้องนี้จะมีความเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงนิดนึง เป็นลายดอก
ใช่ค่ะ กิ๊บเก๋
ๆนะ แล้วก็อ่านี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยกระเบื้องค่อนข้าง
ห้องน้ำ
well selected และนี่เก๋มากคือ
ใช่แวววาว
อ่ะ ชอบ
ชอบชอบโห
เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกัน เนี่ยอ้าวลืมดูนี่
ห้องห้อง
detail คุณดู
service นะคะ
แล้วก็ privacy ถือว่าดีเลยนะฮะ
แล้วก็ privacy นะคะแบบสีแบบดูผู้ดีมากเลยอ่ะ ดูดีวอลเปเปอร์ก็แวว เรียบหรูดูไฮห้องสว่าง
ใช่
ออกสีโทนฟ้าๆนะคะ
ใช่ เพราะแต่ห้องแต่งหมดก็สวยดีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกแบบผ้า เอ่อ ผ้าม่านนะครับ
ผ้าที่นั่งเขาจะให้เป็นเซตสีเดียวกันเลย
เพจเซตนะฮะ อ่า
ใช่
แต่ที่ชอบคือห้องน้ำเนี่ยกระเบื้องค่อนข้างเลือกแบบสวยหมด
นี่ห้องสีออกโทนอ่อนห้องต่อไปเป็นห้อง superior นะคะเชิญ
อันนี้เหมือนเราเป็นเซลล์เราไม่ได้คอมอะไรเลยนะคะ แต่เรามาถึง
แค่ฝาห้องน้ำก็เป็นสีม่วงเข้ากับธีมห้องมากเลย
นี่นะมีนกยูงนะ
สวยๆเปิดไฟก็จะสว่างนิดนึงเดี๋ยวนะห้องนี้จะทึบๆหน่อยเหมาะเหมาะกับคนที่ชอบนอนหลับสนิท
อันนี้นะ ใช่ ห้องนี้จะสีทึบนิดนึงก็คือเป็นสีม่วงอะเนาะแต่ก็สวยดีนะคะ
สีม่วงเก้าอี้ม่วงพรมม่วงผ้าปูม่วงห้องน้ำม่วง
เป็นลาเวนเดอ ร์
ห้องนี้ก็โอ้เป็นได้ว้ายขนาดที่ปะปูปาเก้เขายังเป็นสีม่วงเลยอ่ะเก๋ๆเนอะ
ก็ เนาะ สวยแต่ชอบอ่างล้างมือสุดนะเป็นแบบมีความเป็นพอลสมิธนะ
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเป็นโรงแรมเล็กๆที่ตกแต่งน่ารักดีนะครับ
ตกแต่งได้แบบ ไม่จำเจไม่เบื่อมีหลายสี
ส่วนนุ่นก็นั่งคุยไกลเดอร์ไปนะฮะแชทหาผู้ชายอยู่นะฮะ
นี่คือโถ มีสระว่ายน้ำโถไม่เรียกมาจากออกมาจากหน้าห้องนะคะ ออกมาจากหน้าห้องปุ๊บมีอะไรคะสระว่ายน้ำเลยค่ะมีบาร์อยู่ตรงนี้เก๋ๆ
ซึ่งมีบาร์อยู่ตรงนี้นะ
สระว่ายน้ำตรงนี้
น่าไปเล่นมากครับ วันนี้เรามากิน breakfast นะคะตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำวันนี้
ไอ้ค่ะ
เล็กๆน่ารัก
เอาวิดีโออยู่เหรอ
ใช่
สวยมากเลยนะพิงนคร
แอดห้วยแก้วนะคะ
ห้วยแก้ว ไอ้พิงนครห้วยแก้ว
สวยจังเลย
จัดโรงแรมสวยมาก
มีความเป็นร้านหน้า
จัดแบบว่าทุกมุมมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ ควรจะมาถ่าย รูปแวะมานะ สวยเรายังชอบอยู่ ก็ไม่ได้แพงนะราคาช่วงนี้มีส่วนลดก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยบาทถ้าจองล่วงหน้าแต่ถ้าไม่จองล่วงหน้าก็อาจจะแพงนิดนึงแต่ก็ราคาเต็มพันสี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อันนี้ให้ดูเล็กๆน่ารักแต่สวย วันนี้ไปเที่ยวกันต่อ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน
ริเวอร์ไซด์ค่ะ
Riverside เชียงใหม่นะคะอยู่ติดแม่น้ำเลย
ใช่สวย
นะคะคนเต็มคนเต็มร้านอาหารก็นี่ค่ะอันนี้ออเดิร์ฟเมือง
อาหารน่ากินมาก เราสั่งกันสิบอย่างนะคะ ตอนนี้มาสามแล้วเต็มโต๊ะ
นะคะ
น้ำพริกอ่อง มาสามก็เต็มโต๊ะ
และอันนี้นะคะต้องสั่งเวลามาเชียงใหม่นะคะไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
เดี๋ยวสักค่ะเดี๋ยวรออาหารมาใหม่ก็วันนี้คนเชียงใหม่ก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติมากขึ้นเนาะร้านอาหารเปิดแล้วก็
นี่ไงคั่วไก่
เราก็จะกินอาหารกันโอ้โหแป้งดีดีดูหน้าสิ
ผิวดีเลยเนาะ ดูลิปดูลิป
อ่ะมาเพิ่มแล้วนะคะ
โอ้โห
อ่า
หน้าเนียนเลยอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
พริกอ่อง
อันนี้คั่วไก่
พริกอ่องผักน้อยจัง
โอเคเรากินข้าวกัน นี่ค่ะแต่อันนี้ค่ะ
อือหือ
เราอยู่ปะ
ขาหมูเยอรมัน
เขาบอกว่าต้องลองของที่นี่อร่อย
ใช่ นี่ไม่กดอัดเดียวเอาอัดแล้ว
จะหิวปะ วันนี้เรามาเที่ยววัดกันนะฮะ ตอนนี้วัดแรกที่เรามาถึงคือวัด
วัดโลกโมลีค่ะ
<laughs> วันนี้เรามีพิธีกรเสริมนะฮะ <laughs> มันโลกโมลีนะ อยู่ใกล้ๆที่พักนะครับ ก็สวยดี เดี๋ยวเราไปดูวัดกันดีกว่า ไม่ต้องฟังคำอธิบายอะไร เพราะเราไม่มีความรู้ เราก็มาไหว้พระกันแหละเนาะ
จะไหว้พระ
มีความสวยงาม
ด้านหลังนะจ๊ะ
ใช่ นี่เราจะ อันนี้คือด้านหลังองค์พระ เราไปเข้าด้านหน้ากันนะครับ
ใช่นี่จะมี
แล้วก็มีสถูปา
โบสถ์โบสถ์โบสถ์
อ๋อ
สวยเนาะฟ้าสวยมากเลย
ใช่ เราไปเดินดูกันวันนี้โชคดีจังเลยไม่มีฝนนะ
เราเข้าด้านหลังไหมแล้วเดินอ้อมไป
ใช่ เดี๋ยวเราไปเดินดู แล้วในบริเวณ เอ่อ องค์พระเจดีย์นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาที่องค์พระเจดีย์เนี่ย วันเสาร์ที่จะมีบริการตัดผมฟรีนะครับ เป็นจิตกุศลเนาะ แล้วก็จะมีให้เราห่มผ้าพระ มีไหว้พระ มีสรงน้ำพระธาตุนะครับ เจดีย์นะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะฮะ เรากำลังจะสรงน้ำพระธาตุนะครับ โดยมีตัวแทนเป็นคุณชาวลิต <laughs>
เชิญของชาติขึ้นสู่ยอดเสา
ให้ชื่อจริงเลยอะ
ไม่เขา
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปชนกับ เอ่อ ตรงผนังพระธาตุนะฮะ เป็นการสรงน้ำพระธาตุเนาะ
เออไม่ออก
เก้าร้อย บาท สามสิบ กันยายนถึงสี่ตุลาคมนี้ที่เขา
ถอดไปตลอดเลยอ่ะ ฮะ แม่พักทันใจกันเถอะผมจะได้อะไรทันใจกัน
อันนี้เป็นวัดที่สองนะฮะ
แค่ทันใจค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระทันใจ นี่ก็มีเหมือนกันอยู่ในเมืองนะ ไม่ต้องไปไกลนะครับ พระเจ้าหลวงทันใจนะฮะ นี่อยู่นี่พี่แบ๊กไหว้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาไหว้เหมือนกันนะ สวยเชียว แต่นี่เหมือนจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ
ไอ้ก็ลบลุกขึ้นไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดอะไรคะ
พันเตาค่ะ
วัดพันเตานะคะ วัดเนี้ยชอบมาเพราะว่าคนไม่เยอะเกิน บางวัดคนเยอะวัดพระสิงห์นี่มีแต่คนนะ
ค่ะ
ชอบมาวัดนี้ แต่คราวที่แล้วเนี่ยมานานมาก
ใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าจะถ่ายเก็บไว้ดูค่ะ ชอบถ่ายเป็นวิดีโอ เพราะมันดีกว่าถ่ายรูปไง มันเห็นคนเคลื่อนไหว นี่นะคะ แม่ค้า แม่ค้าก็งามงามเจ้า
ไปไปไหนนั่นน่ะไอ้ส่ง
<laughs> เดี๋ยวไปไหว้พระก่อน ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกัน เอ๊ะ เนื่องจากมีการบูรณะนะคะก็จะปิดไว้นะคะ อาจจะไม่เห็นไปดู
แม่ค่ะถ้าที่ชมกด
ตรงนี้คือวิหารของ พระเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งเป็นวัดหลวง สำคัญมาก สวยมากอะ
เยอะทำไมคนนี้น้อย
แปลกมาก ปกติที่นี่คนเยอะมากนะคะ วันนี้มาคนน้อยมาก อาจจะเป็นช่วงนี้คือคนเดินทางน้อยปกติ ก็สวยงามมากนะ แล้วนี้น่าจะมีการบูรณะใหม่